สวัสดีค่ะทุกคนยินดีต้อนรับนะคะ กลับเข้าสู่ช่อง Materialgirls Tarot นะคะ วันนี้ก็อยู่กับเคเช่นเคย แล้วก็คลิป Pick a Card ฉบับสั้นนะคะ ในหัวข้อคำถามที่ว่าคนที่หายไปเนี่ย เขาจะกลับมาเมื่อไหร่ หรือว่าติดต่อกลับมาเมื่อไหร่ หรือคุณจะได้ยินเรื่องราวของเขาเนี่ยเมื่อไหร่นะคะ ขอใช้คำว่าเมื่อไหร่เลยนะ เอาแค่คำถามสั้นๆนี้เลย มีการ์ดสี่ใบเนี่ยเป็นตัวแทนไพ่สี่กองให้เลือกนะคะ อันนี้เค้กเปิดสั้นๆ คุณใช้ intuition หรือใช้สัญชาตญาณตัวเองในการเลือก อันนี้กองที่หนึ่ง สอง สาม สี่ ก็คือกองที่หนึ่งจะเริ่มจากซ้ายมือเค้กเสมอเหมือนเดิมเลยนะคะ เริ่มเลยนะ คนที่เลือกกองที่หนึ่งนะคะ เมื่อไหร่ ตัวคุณหรือเขาอาจจะเป็นคนที่มีลัคนาราศีหรือว่าดาวจันทร์ มิถุนตุลกุมนะคะ ถามว่าเมื่อไหร่ที่คุณจะได้ยินเรื่องราวของเขาหรือเขาจะกลับมาจะติดต่อมานะคะ เค้กมองว่าภายใน เก้า วันนี้ ภายใน เก้า วัน ฟังก่อนนะ ภายใน เก้า วันนี้ คุณจะยังไม่ได้พูดคุย หรือสะสางปัญหาใดๆกับเขา และคุณจะยังคิดมากเรื่องเขา ยังคิดถึงเขาวนๆซ้ำๆ เค้กแนะนำนะ ถ้าคุณอยากให้เขาติดต่อมา หรือคุณอยากที่จะมีโอกาสได้คุยกับเขานู่นนี่นั่น คุณต้องพาตัวเองออกไปจากห้อง ไปทำงาน ไปกินข้าวกับเพื่อน ไป ไปในที่ใหม่ๆ ที่ปกติคุณไม่ไป ทำแบบเนี้ย คือ คือออกไปที่อื่นๆ ไปคิดเรื่องอื่น เวลาคิดถึงเรื่องเขาให้เอาตัวเองออกไปทำอย่างอื่น ไปคิดเรื่องอื่นนะคะ ทำติดต่อกัน เก้า วัน เค้กมองว่าคุณมีโอกาสที่จะได้พูดคุยกับเขาหลังจากนั้นนะคะ อันนี้เป็นคำแนะนำด้วยนะ ลึกๆนะคะ ก็ลองทำดู เค้กรู้สึกว่ามันยากนะสำหรับคุณ เพราะคุณต้องการคำตอบอะไรบางอย่าง ใจคุณมันว้าวุ่น มันกระวนกระวายใจ แต่ว่าลองทำดูตามที่เค้กแนะนำนะคะ มัน มันช่วย มันช่วย เชื่อเค้กเถอะนะ ลองทำดูนะคะ โอเค ไปต่อกับเพื่อนที่เลือกกองที่สองนะคะ คุณหรือเขาอาจจะเป็นคนที่มีลัคนาราศีหรือว่าดาวจันทร์ อ่า สิงห์ กัน พิจิก พฤษภนะคะ เป็นลัคนาราศีหรือว่าดาวจันทร์นะคะ เค้กมองว่าในที่เนี้ยมีคนที่หน้าตาดีมากๆอยู่ แล้วก็มีเสน่ห์ หัวเราะน่ารักอะไรอย่างเงี้ย แล้วก็เป็นคนที่บางคนมีรอยสักนะคะ เอ่อ คนที่เลือกกองนี้ คนเขาอะ เขาคนนั้นน่ะจะติดต่อมาหรือคุณจะได้ยินเรื่องราวของเขานะคะ ภายในประมาณ หนึ่ง นาที หนึ่ง ชั่วโมง หนึ่ง วัน หนึ่ง สัปดาห์นะคะ หรือ หนึ่ง เดือนข้างหน้า หรือเดือนสิงหาคม เมษายนหรือสิงหาคมอะ เท่านี้นะคะ เขาจะเป็นคนติดต่อมาเอง เขาจะเป็นคน take action หรือทำอะไรบางอย่างเอง เขา เขาจะเป็นคนทำนะคะ โอเค ไปต่อนะกับเพื่อนที่เลือกกองที่สามนะคะ คุณหรือเขาอาจจะเป็นคนที่มีลัคนาราศีหรือว่าดาวจันทร์นะคะ กัน เมษ ธนูนะคะ กันเมษธนู อาจจะไม่มีเมษก็ได้ อาจจะมีกันธนู กุมนะคะ ประมาณนี้ กันธนู กุม ขี้เกียจหน่อยเหรอ มีนพฤษภอะไรอย่างเงี้ยนะคะ คนคนนี้เขาจะติดต่อมาหาคุณน่ะ เค้กทำนายอะไรไปอ่ะ เขาจะติดต่อมาหาคุณช้ากว่านั้นนะคะ อ่า เช่นเค้กบอกว่าหนึ่งวัน เขาจะติดต่อมาในวันที่สอง ถ้าเค้กบอกว่าหนึ่งสัปดาห์ ก็คือในอีกสองสัปดาห์นะคะ คือไพ่มันกลับหัวไง เออ ก็กองเนี้ยเขาจะติดต่อมานะคะ หนึ่งชั่วโมง หนึ่งวัน หนึ่งสัปดาห์นะคะ หรือก่อนเดือนสิงหา ก่อนเดือนเมษานะคะ อีกอย่างหนึ่งนะคะ คนคนนี้เขาจะไม่ติดต่อมานะ ถ้า ถ้า หนึ่ง คุณปล่อยตัวเอง ไม่ดูแลตัวเอง สอง คุณไม่มีความสุข คุณทุกข์ คุณเศร้า energy คุณเป็นอย่างนั้น เขาจะไม่ติดต่อมา สาม คุณไม่โพสอะไรบนอินเทอร์เน็ตเลยให้เขาได้รับรู้ อืม คุณโพสอะไรก็ได้สักอย่างหนึ่งอะ โพสรูปตัวเอง โพสอะไรก็ได้ โพสไปนะคะ มัน มันจะทำให้เขากลับมาคุยกับคุณได้เร็วขึ้นนะคะ ลองดูนะ ไปต่อกับเพื่อนที่เลือกกองสุดท้ายนะคะ หรือคนที่เลือกการ์ดใบนี้ คุณหรือเขาอาจจะเป็นคนที่มีลัคนาราศีหรือว่าดาวจันทร์มีนมิถุนกัน แป๊บหนึ่งนะ มีนมิถุนกัน เท่านี้ก็ได้ เท่านี้ก็ได้ เพราะว่าถ้าเยอะกว่านี้มันจะแบบ เคจะคิดเยอะ เอ่อ โอเค คนคนนี้ค่ะ เขาจะติดต่อมาหาคุณช้าหน่อย แล้ว แล้วเค้กอาจจะบอกคุณตรงๆไม่ได้ด้วยว่าเมื่อไหร่ โอเค มันอาจจะเป็นเดือนมีนาหรือเดือนกรกฎานะคะ หรือว่าพฤศจิกาก็ได้ แต่ว่าเขาคนเนี้ย มันหนึ่ง เราเดานิสัยเขาไม่ได้ สอง เราไม่รู้ว่าเขาจะคิดเรื่องราวระหว่างคุณกับเขาเนี่ย มันคิดแล้วเขาจะตัดสินใจวันไหน คนคนนี้เป็นคนที่ไม่ได้ใช้หัวใจในการดำเนินชีวิต เขาใช้สมอง ใช้ ใช้เหตุและผล ใช้ตรรกะ ใช้แบบเหตุผลทุกอย่างค่ะ ว่าอันนี้เรื่องนี้ผลกระทบอย่างนั้นอย่างนี้ เขาใช้เวลาคิดของเขาอะนานมาก แล้วเราไม่รู้ว่าโปรเซสของการคิดเขาเนี่ย มันจะคิดถึงเมื่อไหร่อะ คิดแบบคิดกี่วัน เธอจะคิดเรื่องเรากี่วัน <laughs> อะไรอย่างเงี้ย เธอถึงจะมาพูดมาบอกกับเราอะไรเงี้ย มันเดาไม่ได้นะคะ แต่เค้กบอกได้แค่ว่า คนคนนี้เก็บเรื่องคุณไปคิด คิดละเอียด คิดหลายด้าน คิดรอบคอบ คิดทุกอย่าง ดังนั้นให้เวลาเขาหน่อย ถ้าคุณรอไหวคุณรอ ถ้ารอไม่ได้จะ move on ก็ได้ แต่คนคนนี้คิดเรื่องคุณสุดๆ คิดเยอะมากๆ เขาอาจจะติดต่อมาในช่วงที่เค้กบอกอะ มีนากรกฎาพฤศจิกานะคะ ลองดูนะ ประมาณนี้ ขอบคุณมากๆที่เข้ามาฟัง เดี๋ยวเราเจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ วันนี้ไปแล้ว บ๊ายบาย สวัสดีค่ะ